ดูกันในส่วนของ อุปกรณ์กันก่อนนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ วัสดุก็คือ ก็จะเป็น ฝาครอบท่อ พี วี ซี ตัวนี้นะครับ สี่นิ้วนะครับ ที่เราจะแบ่งแล้วก็หาจุดในแต่ละวงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใช้อยู่ สิบสอง วง คือเราทำอยู่รุ่น หก กระบอกนะครับ ตัวนี้ หนึ่งตัวนะครับ ที่เราเอามาเป็นแบบนะครับ แล้วก็ สีเมจิกนะครับ วงเวียน นะครับ ไม้อ่าเหล็กฉากอ่าไม้บรรทัดนะครับ ไม้ฉากนะครับ แบบฉากนะครับ แล้วก็แบบเส้นตรงนะครับ แล้วก็ เหล็กฉากตัวนี้นะครับ วิธีการนะครับในขั้นตอนแรกนะครับ ฝาท่อ พี วี ซี ตัวนี้นะครับ เราก็มาวางบนกระดาษที่เป็นแบบนะครับ ที่เราจะใช้เป็นแบบ อ่าเราก็ กำหนด พื้นที่ที่เราจะ ขีดนะครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะขีด โดยรอบนะครับ ได้เป็นวงกลมแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อได้มาแล้ว เรากำหนดจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ที่จะ เป็นจุด ในการหา center นะครับ ก็คือเราจะต้องวัดเส้นผ่าศูนย์กลางก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้จุดศูนย์กลาง นะครับ อพอเรากำหนดจุดนะครับ วิธีการ ก็คือให้ใช้เป็นเหล็กฉากตัวนี้ นะครับ แล้วเราก็เอา ไม้บรรทัดมาทาบกับตรง เฉียงตรงนี้นะครับ เพื่อที่ให้มันเป็นแบ่ง แล้วเวลาที่เรา ทาบไปนะครับ ก็คือให้ขอบของฉากตัวนี้นะครับ อยู่ขอบนอก ทั้งทั้งสองข้างนี้นะครับ อยู่ขอบนอกของ วงกลม นะครับ แล้วก็วัดจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มันหันหาไอ้จุดที่ ที่เราจุดไว้เมื่อกี้ นะครับ จุดนี้นะครับ ที่เรา มาร์กเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับ อ่าโอเค อ่ายังนะครับ ก็หันอีกนิดนึง อันนี้ก็เอาให้ให้แนบไว้นะครับ เพื่อที่จะหาจุดหาเส้นผ่าศูนย์กลางให้ได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราหาเส้นผ่าศูนย์กลาง ไม่ได้ เราก็จะแบ่งครึ่งไม่ได้นะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จุดนะครับ ก็อยู่ตรงนี้พอดี แล้วก็ขอบอันนี้นะครับ ขอบฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ก็จะอยู่ขอบนอกของ เส้น วงกลมพอดี และทีนี้เราก็กดจุดตัวนี้ไว้นะครับ เราก็ได้จุดละไอ้นี้ก็คือ จุดของ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอ่ะทีนี้ ตัวเหล็กฉากเนี้ยจบไปนะครับหมดหน้าที่ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับ วัดว่าไอ้จุด สองเนี้ยที่มันลากผ่านกันอะ เส้นผ่าศูนย์กลางมันเท่าไหร่คือโดยเราใช้ที่ ขอบนอกแล้วกันนะครับคือนอกถึงนอกนะครับ อันนี้พอวัดแล้วจะอยู่ที่ สิบสองจุดแปด เซนนะครับก็คือนอกนอกนี้ถึงนอกฝั่งนี้นะครับ สิบสองจุดแปด เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือครึ่งหนึ่งนะครับ สิบสองจุดแปด ก็คือสี่จุด อ่าก็คือ หกจุดสี่ ใช่ไหมครับ เราก็ อ่าเอาวงเวียนมานะครับกลางใส่กับไม้บรรทัดนะครับ หกจุดสี่ แล้วก็อ่าโอเคได้แล้วนะครับ นี่คือ หกจุดสี่ เซนนะครับพอได้แล้ววิธีการจับวงเวียนอย่าไปจับแบบบีบแบบนี้นะครับวิธีการจับคือให้จับตรง ข้อเหวี่ยงมันนะครับหรือว่าไม่ก็ขามันนะครับอ่า วิธีการก็คืออ่ะเรากำหนดสักจุดใดจุดหนึ่งอ่ะสมมติเรากำหนดจุดจุดบนนี้ก็ได้นะครับ เวลากำหนดนะครับให้เอาขอบนอกนะครับขอบนอกก็คือให้เป็นขอบนอกของเส้นนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเส้นมันมีความหนาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเราจะกำหนดจุดกลางเดี๋ยวมันจะไม่ไม่นิ่งนะครับกลางเอียงซ้ายเอียงขวา เอาขอบนอกเลยนะครับจุดใดจุดหนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บ จุดไว้นะครับ ขีดตรงกลางนะครับแล้วทีนี้มาขอบใดขอบหนึ่งก็ได้นะครับจุดไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ขีดเข้าไปให้ มันไป ขีดขีดไปตรงกลางนะครับแล้วสังเกตที่ ที่ตรงกลาง กลางวงนะครับ มันจะมีเส้นที่มาตัดกันนะครับเรามา จุดด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับด้านไหนก็ได้โดยรอบเห็นไหมครับเมื่อเรากำหนดหลายๆจุดนะครับที่ที่เราตีเส้นเข้าไปแล้ว มันจะมาตัดกันตรงไหนนะครับตรงนั้นคือจุดศูนย์กลางนะครับอ่ะทีนี้เราได้แล้ว ก็คือ อ่า mark จุดเอาไว้ก่อนอ่าจริงๆไอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยก็คือหาแค่จุดศูนย์กลางของของวงกลมที่เราวาดแต่เดี๋ยวเราจะต้องมีการมาหาไอ้ไอ้ตัวนี้อีกนะครับก็คือจุดศูนย์กลางที่เราจะเจาะ เพื่อที่จะใส่ connector อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาดูนะครับเบื้องต้นเอาเรามาหารหกส่วน ของตรงนี้ก่อนว่าเราจะหารหกส่วนของไอ้วงกลมเนี้ยจะหารยังไงนะครับเบื้องต้นเราได้แล้วนะครับก็คือ หกจุด สี่ เซนนะครับทีนี้อ่ะมาเลยนะครับ หกจุดสี่ เซนทำยังไงครับเราได้จุดแล้วเราได้ หกจุดสี่ เซนมาแล้วนะครับ กลางวงเวียน หกจุดสี่ เซนมาแล้วเราก็ กำหนดมาแล้วครับ อ่าจุดจุดบนอ่ะสมมติว่าเรากำหนดจุดบนนะครับอ่ะจุดบนนี่คือจุดจุดแรกที่เราจะใช้นะครับเราก็แตะขอบ ขอบนอกนะครับแล้วก็ ตีวงเวียนไปที่เส้นแดงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ จับขานะครับ ตีที่เส้นแดงนะครับให้มันตัดเส้นแดงแล้วต่อมานะครับเราก็มาจุดที่ ขอบนอกของเส้นแดงนะครับ ว่ามันไป มันไปตัดกับเส้นแดงเราใช้ขอบขอบนอกนะครับแล้วก็เอาปลายวงเวียนนะครับ จุดขอบนอก แล้วก็ขีดนะครับฝั่งซ้าย ฝั่งขวาของมันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขอบนอกของเส้นโค้งนี่นะครับ อ่า แล้วพอเราเราทำแบบนี้ทั้งหมด เราจะได้เป็นเส้นตัด ก็คือเส้นมันก็จะไปตัดกัน ทุกทุกอัน นะครับ ในขอบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ อ่า นะครับ พอเราได้ไปแล้วนะครับ เราก็จะมา อ่า เราก็จะเป็นการแบ่งแบ่งจุดนี้ได้ทั้งหกส่วนนะครับก็คือโดยใช้วงเวียนตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกวงหนึ่งแล้วกันตัวนี้ไม่ชัดเจนนะครับตัวนี้แล้วกัน นี่นะครับ ก็คือพอเรา เราได้แล้วนะครับก็คือเราตีแบบนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นหกจุด เท่าๆกันนะครับก็คือหกจุดเนี้ยแบ่งมาจากไหนก็คือแบ่งมาจาก รัศมีนั่นแหละครับผมก็คือรัศมี จากจุดศูนย์กลางถึงขอบนอกนะครับแล้วเราก็มาตีนะครับก็คือตีหก หกเส้นหกระยะมันก็จะได้หก หกส่วนพอดีพอเราได้แล้วนะครับวิธีการก็คือ เราก็เอา ฝาครอบตัวนี้ครับเรากำหนดจุดใดจุดหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับสมมติ ฝาตัวนี้นะครับโดยโดยรอบมันจะมีเป็นจุดเหมือนเป็นจุดของพิน ของโมนของเขานะครับโมนโมนพิมพ์ของเขานะครับเราเอาจุดนี้เป็นให้ให้มันตรงกับ เส้นเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ใช้ฉากตัวนี้นะครับ ตั้ง นะครับ ให้มันตรงกับแบบนี้นะครับ ให้มันตั้งฉากแล้วก็ขึ้นตั้งตรงนะครับ ทีนี้พอเราตั้งตรงแล้วอ่ะสมมติแบบนี้นะครับตั้งให้ดู นะครับ นี่นะครับ จุดเข็มอยู่นี่นะครับนะครับ เราก็ตั้งฉากนะครับ ให้ตัวนี้อยู่ที่ ขอบนะครับไว้ก่อน เราก็พอได้แล้วนะครับ ตัว ความสูงของตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่หกเซนนะครับก็คือเราวัดดูเนี้ยนะครับ มันจะอยู่ที่ หกเซนพอดีนะครับพอหกเซนปุ๊บครึ่งหนึ่งของหกเซนก็คือสามเซนถูกไหมครับพอเราตั้งได้แล้วนะครับเราก็ใช้เมจิกนะครับจุด ในแต่ละจุดนะครับอันนี้ก็คือสามเซน จุดแวะ หนึ่งนะครับแต่ทีนี้พออ่าลืมลืมลืมบอกไปนะครับว่าพอเราพอพอเราวางแล้วก่อนที่เราจะกำหนด ไอ้ไอ้จุดกลางสามเซนนะครับเรากำหนดจุด อ่า ไอ้ ไอ้หกจุดเนี้ยที่โดยรอบอ่ะ เอาไว้ก่อนนะครับ กำหนดไอ้หกจุดเนี้ย โดยรอบไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับ แล้วกำหนดโดยที่ที่ที่ขอบนะครับเนี่ย หกจุดที่ที่ที่เราแบ่งเนี่ยนะครับ ขีดเอาไว้ที่ขอบมันด้วยพอเราได้ขอบแล้วทีนี้ กระดาษก็ไม่ได้ใช้ละอ่า เราก็มาใช้ เด็กฉากนะครับ นี่นะครับตั้ง อ่า นะครับตั้งตรงกับ mark จุดที่เรา mark เอาไว้ นี่นะครับ ตรงจุดนี้ อืมพอตั้งฉากปุ๊บเราก็จุดสามเซนที่เรา mark ไว้นะครับ จุดนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ เดี๋ยวตั้งฉากนะครับแล้วก็ mark สามเซน จุดนี้ mark สามเซน จุดนี้ mark สามเซน อืมได้แล้วครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ จุดที่เรา mark เอาไว้นะครับนี่แหละครับอันนี้ก็คือเป็นการแบ่งหกส่วนนะครับแล้วก็ เราจะเจาะโดยรอบเพื่อที่ให้เมล็ดข้าวมันหยดลงนะครับ ก็ตามนี้ นะครับทีนี้มาดูข้างในนะครับ อ่าจะดูข้างใน ทีนี้ทำยังไงเราจะแบ่งครึ่ง หาจุดศูนย์กลางตรงกลางได้นะครับก็คือถ้าเราสังเกตดีๆนะครับที่ที่ตรงกลางนะครับมันจะมีเหมือนเป็น จุดกลมๆเล็กๆนะครับเพื่อที่เหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของเขาแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ไม่ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับให้เอาอ่าไอเนี้ยมันจะมีขอบอยู่ข้างในนะครับ ให้เราใช้ไอ้ วงเวียนนะครับ เอามากาง เพื่อที่ให้มันได้ แบบเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางที่ที่ ของไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ของวงในนะครับ พอเราได้แล้วนะครับ ก็คือกางให้สุดเลยนะครับ อ่า มันก็จะได้ออกมาแล้วนะครับ ได้ออกมาแล้ว แบบนี้นะครับ พอได้มาแล้วปุ๊บเอาเอาตัวเนี้ยมาวัดกับไม้บรรทัดนะครับ ว่า เส้นผ่าศูนย์กลางของมันไอ้นี้ก็คือเส้นผ่านนะครับ เส้นผ่านมันว่ามันกี่เซนนะครับ แล้วก็เอามา วัดกับไม้บรรทัดดูนะครับ จะอยู่ที่ เก้าจุดแปด เซน นะครับ เก้าจุดแปด เซนหารสองก็คือ สี่จุดเก้า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็หุบ วงเวียนนะครับ วัดอยู่ที่ สี่จุดเก้า เซนนะครับ ก็วัด สี่จุดเก้า อันนี้ได้แล้วนะครับ นี่ อันนี้คือ สี่จุดเก้า เซนนะครับ พอ พอเราได้แล้ว ทำไงต่อครับ วิธีการก็คือจับขอบนอกครับ เอา เอาเข็มนะครับ แตะกับขอบนอกนะครับ แล้วก็ขีดเข้าไปตรงกลางนะครับ ขีดไว้ก่อน เส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จับอีกขอบ ขอบเลื่อนถัดมานะครับ ที่ขอบเหมือนกัน แล้วก็ ก็ แล้วก็ขีดนะครับ มาตัดกันตรงไหนก็ตรงนั้นแหละครับผมเนี่ย ไม่ อ่า อยากรู้ก็ อ่า ลองหลายๆขอบนะ ไอ้หลายๆระยะนะครับ ขยับไปทีละนิดทีนิด เห็นไหมครับ ถึงเราจะขยับทีนิดหน่อยหรือว่าเออโดย โดยเยอะๆนะครับ ในจุดตรงกลางนะครับ ก็อันนี้อาจจะไม่ ไม่เห็น เห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ตรงกลางมันเส้นมันก็จะมาตัดกันอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นจุดตรงกลางก็คือ จุดศูนย์กลาง จุดที่ สองวงเวียนมันมาตัดกัน เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ อืม เราก็จะได้จุดศูนย์กลางแล้วนะครับ อ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ อืม สวัสดีครับ